จะขับยังไงไปก็ได้ ว้า
บักโม่นี่เบิ่งไปแม่
อันนี้ง่ายอันนี้นะ
แซ่บมาเด้อ
โอ้ยสวัสดีครับผม มาเด้อมาเด้อกินตำบักหุ่ง เฮ้ย กินตำบักหุ่งกินตำบักหุ่ง ไปพี่น้องไปกินตำบักหุ่งครับ โอ้ยแดดมาฮ้อนเลยเนาะผ่าน แดดมาฮ้อนเลยเนาะ จ้าเอ๋
มามามา
เออ
ข้าวปุ้นกินด้วยข้าวปุ้น
โอ้ไปเท่าไหร่ไปเท่าไหร่
แซ่บแซ่บ
ตาเสียบแต่ว่า
ไป
โอ้
แซ่บแซ่บ
เป็นเท่าไหร่ครับเป็นเท่าไหร่
ร้านสาวตำ แซ่บ
ฮะ
แซ่บ
โอ้ยเพิ่งลบไปยักกล้องนะ โอ้ย
แซ่บแซ่บ
เอาย่ายเข้ามาซะ เข้ามานี่ นี่ย่ายนี่ย่าย เข้ามาเข้ามาเข้ามา ความใหญ่แต่มึงอ่ะ เดี๋ยวดูมึงดู เห็นเท่าไหร่
เมื่อยังไม่หยุดยังไม่
ยังบ่
กินหลายคนพี่น้อง กินหลายคนแซ่บ
หม้อหน้าแล้ว
จะขับยังไงไปก็ได้ ว้า
บักโม่นี่เบิ่งไปแม่
อันนี้ง่ายอันนี้นะ
แซ่บมาเด้อ
โอ้ย เอื้อยเอื้อยเอื้อยอันนี้ครับเอื้อย <laughs> กินข้าวใหญ่ เนี่ยของร้านของเลี้ยนของล้วน คนละบ้านเดียวกันนั่นแหละ คนเฮือนเดียวคนเฮือนเดียว จังซี่เลย